เครื่องอบข้าวเกรียบเกาหลีเครื่องนำเข้าด้วยนะคะ นี่น้องดีดออกมาอย่างนี้เลยนะ จากเดิมนะคะ ที่เป็นเม็ดๆนะ ทุกคนก็จะกลายเป็นแผ่นนะคะ อันนี้ร้านชื่ออะไรล่ะคะ
My Life Chip
My Life Chip นะคะ ทุกคนนะ นี่ร้านนี้เลยค่ะ ทุกคน อันนี้มันคืออะไรเหรอคะทำไมเครื่องมันแปลกจัง
เครื่องอบ
เครื่องอบนะคะ
ข้าวเกรียบเกาหลี
ข้าวเกรียบเกาหลีเครื่องนำเข้าด้วยนะคะ นี่น้องดีดออกมาอย่างนี้เลยนะ จากเดิมนะคะที่เป็นเม็ดๆนะ ทุกคนก็จะกลายเป็นแผ่นนะคะ นี่ร้านนี้นี่มีสองเครื่องเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันด้วยนะก็จะเป็นอีกเครื่องหนึ่งนะคะ อันนี้เขาเรียกเมนูอะไรเหรอคะ ขนมอะไรเหรอคะ
ก็ข้าวเกรียบเกาหลี
ข้าวเกรียบเกาหลีนะคะ นี่โอ้โหดีดดังป๊อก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 กันเลย อันนี้นะคะ ทุกคนนะ ร้านชื่อ My Life Chip นะคะล็อก A11 นะคะ ทุกคนนะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ ทุกคนนะนี่มันดีดโบ๊ะแล้วก็จะเป็นแผ่นนี่เจ๋งมากเนี่ยทุกคนมันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนเมนูมีหลากหลายกันเลยนะคะ อันอย่างอันนี้คืออะไรเหรอคะ
เป็นไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
อันนี้ไรซ์เบอร์รี่นะ ส่วนเมื่อกี้คืออะไรคะ
ข้าวกล้องธัญพืชรวมเจ็ดอย่าง อันนี้เป็นข้าวเกรียบค่ะ
อ๋อ เป็นข้าวเกรียบนะคะ แล้วก็มีธัญพืช แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะหนึ่งแพ็คนะคะ ทุกคนนะ 60 สองแพ็ค 100นะคะ แล้วก็ซื้อหกฟรีหนึ่งด้วยนะคะ ทุกคนนะ นี่หน้าตาน้องเป็นแบบนี้เลยนะคะ พอหลังจากอบเสร็จแล้วนะคะ เป็นธัญพืชนะเขาเรียกว่าข้าวเกรียบเกาหลีอบกรอบนะคะ ทุกคนค่ะล็อก A11 เหมือนเดิมจ้ะทุกคนค่ะมาที่งานนี้เลยฉะเชิงเทรานะคะ OTOP นะถุงนึงมีหลายชิ้นเหมือนกันนะเนี่ยเยอะนะคะ ทุกคนนะบีบโบ๊ะบะโบ๊ะบะกันเลย